สวัสดีค่ะอยู่กับปุ๊แม่น้องหมิวนะคะ
ปุ๊ แล้วก็ขาไปก็มันมันแดดมันร้อนก็สงสารมัน
มา แซ่บแซ่บ
ขาไปก็สงสารมันขามาก็มันจะขับรถแทน
สารมันเหรอ
ใช่กับปั้มมันอยู่นั่น
มา
อืมไม่ต้องถอยแล้ว
เลยนะมันดูในคลิปนะค่อยปั้มมันอยู่นะ
ไม่ต้องถอยไง อย่า
ค่อย
เอามันก็จะ
มาโลด
ปั้มมันอยู่ตลอดเลย
มันลองเบียดกันไง
เออนะแต่ยังมาทางทีก็ได้มันอยู่ตัวกล้อง
มันสิตกกล้องว่าซั่น
เออ
ตกกล้องไปเซิงมะม่วง
ป้าไปใส่กับป้าห้วยไร่บ่
เดี๋ยวค่อยไล่
โอ้ป้าไปห้วยไร่
ไพลินไพลินว่า จะหาซื้อข้าวจี่ไปฝากคนที่นา
อืม
มา FC มา
อย่าพึ่งลายมาโอ้ยแซ่บหลายแซ่บหลายเว้ย
อะไร
มันมาแล้ว
แซ่บหลายแซ่บหลายมามามา
โอ้ย
นั่นไงมันมา
คอยเอานี่มาปอก
กำลังพอดีกินเลย
เออเอาย่ามาพอดีมามีด
อือหือ
อะไรมาปอก
นี่ไง
มักนัด
เลยหมีมาแล้ว
มะละกอ
ตำไหม จะได้เคี้ยวง่าย
เออตามให้เจ้านะ
มาเมียว นี่ไง มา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 
หัวฟูเลย
ทำไมไม่ไม่มีหูมือเข้าไปบอก
เออ
ไปที่เลอเขาบอกไปโกบอนเขาไม่ได้ไปอันนั้น
เข้าไป ไป
อืม
อืมแซ่บหลายแซ่บหลาย
แล้วเขาก็เลยไปพอดีนะเขาเลยไปเฉย
ก็เขาน่าจะไปหาญาติเขา
เอาปลาแดกตอนมา
อืม
ญาติป้าป้อมไปนู่น ไปห้วยไร่
หือ
อ๋อ
เขาน่าจะพาไพลินไปดู
เหรอ
อืม
เขาเล่าให้ฟัง
อืม
ว้ายวิญญาณน้ำ
ไพลินร้องไห้
เอาขากลับ
เขียว
ใจ
ขากลับแวะไม่ไล่
อร่อยสุดยอด
อื มวิญญาณน้ำเขียวนะเนี่ย
น่าจะติดอยู่ประมาณสามชั่วโมงอะไม่ไล่
กลุ่ม กลุ่มใช่กลุ่มกลุ่มเขาอันน้องนิวกำลังจะแต่งตัวเขาออกไปแล้วตอนนี้น่ะเขาบอกว่ารถติดนะน้องนิว
อืม
อืมรถติด
อืม
อืม
ยืมเอา
ติดก็ยังไงก็ไปย่าก็มีบัตรแล้ว
กำลังจะมา
พี่อะไรนะ <coughs> พี่มนทาถามว่า ไปดูกล้องห้วยไร่ไหมคืนนี้
มาจากไหน
อ้าว แกอยู่บ่
ไม่แกถาม
แกอยากเบิ่งไลฟ์สดหรือแกอยากเบิ่ง
อ๋อ
อืมอืม
คลิปหรือเปล่าอยากเบิ่งในงานหรือเปล่า
อืมไม่รู้ว่าถามเสือก่อน
ไม่ได้ไลฟ์สดเขาเขาไม่ให้ไลฟ์สด
วันนี้ไม่ได้
อ๋อเขาไม่ให้บ่
พี่ก็ไม่ถ่ายหรอก
ถ่ายคลิปได้อยู่
ขอพี่พี่เขาไม่ให้ไลฟ์สด
อ๋อเขาไม่ให้ไลฟ์สด
ๆเมื่อคืนยังค่อยถ่ายเขามาชะโงกดูจอ
เพราะว่า
ถ้ามายืนดูนะ
ค่อยนะ
เพราะ เพราะว่าเขา เขามีลิขสิทธิ์เขาอยู่บ่
อื
แม้น
ม
อืม เขาจะออกเพจเขาคนเดียวเปล่า
เออ เขาได้ของเขาอยู่
อืม
เขาถ่ายอยู่ในด้านบนน่ะ
เออ ใช่ ๆเพราะเขามีเพจของเขาอยู่
แล้วเขาก็เดินลงมาเขาบอกว่าไลฟ์สดไหม
เออ
ป้าไทยบ้านก็ว่าไม่ได้ไลฟ์แล้วก็เดินมาดูของย่าย่าบอกว่าย่าถ่ายคลิป
อืม แต่ถ่ายคลิปได้ ใช่ไหม
อืมถ่ายคลิปได้
อืม
อืม
แต่เรื่องของเรื่องแล้วเราไม่ได้
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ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 
เข้าไปไม่ได้
อือ ๆ
เราไม่มีบัตร
อืม
คอย
อืม
มันเข้าไปไม่ได้
ตื่นหรือคอยนอน
ใครจะซื้อได้นะบัตร
มันมีสังกะสีล้อมเข้าไปไม่ได้เลย อยู่บนถนนก็มองไม่เห็นนะ
อืม
บัตรเท่าไหร่นะ เมื่อคืนน่ะ
สี่พัน
วาย
สี่พัน
ห้าพันเอาจริง
หน้างาน
อ๋ ด
อืม
นางงานยิ่งจะแพงยิ่งกว่านั้นอีก
หน้างานยิ่งแพงอีก
อืม
เนี่ยเขาเห็นเขาลงว่าเขามีอยู่ห้าใบเนี่ย
สี่พัน
ติดต่อได้ที่อะไรวานอนวานอน
เออ
อ
เนี่ย
ื
แต่เขาโพสต์ขาย
ม
อืม
แต่เขาก็มาซื้อเขาน้องนี่เขาก็ซื้อเหมือนกันบัตรละสี่พัน
อืม
อืม
คนคนที่แบบว่าไปไปเต็มคัน
น้องนิวบอก
น้องนิว
รถกระบะเนาะแล้วก็เขาไปหาที่พักเนาะเขาไปเห็น มันมีมันมีเต็นท์
เต็นท์
อืม
กอเลยเต็นท์เป็นแถวเลย เขาก็เดินไปถาม
มีแต่แนวขี้แตก
เขาบอกว่าเต็นท์ไม่ว่างเขาจอง
เออ นี่แหละ
เขาจองกันตั้งแต่ปีที่แล้วนะ
ช่วยนี่แหละ ใครที่ลำไส้ไม่ค่อยดี
อืมเขาจองข้ามปี
จองข้ามปี
กินมะละกอเด้อลำไส้ไม่
มันไม่ใช่งานเล็กๆนะจ๋ามันงานใหญ่มาก
งานใหญ่งานใหญ่งาน
อื้อหือ
อ้ย
จ่าลงเฟซไปแล้วน่ะ
อลังการ
จ่าผ่านมาแล้วแม่ป้าย่า
เนาะ
จ่าลงเฟซแล้ว
เนาะ
จ่าผ่านมาจ่าไป
มันใหญ่อีหลี
ใหญ่เลย
ถ่ายแล้ว
จากทางแค่บรรบรรยากาศถนน
อืม
ค่อยว่าตึก อัน
ก็คนเป็นแสนเลยนะ
อืม
เวทีน่ะ ค่อยว่าตึก
อืม
อุ้ยนัก
เวทีมันน่ะ
นักร้องมาเยอะเลยเนาะ
ค่อยว่าตึก
ตึกใหญ่
หาสั้น
ตึกใหญ่เลยอะ
เออ
บ้าค่อย
มามิว
อลังการอลังการ
มาเข้าทางแม่เลย
อลังการอีหลี
อืม
งั้นวันนี้ค่อยถอยละ
มันเป็นเทศกาลดนตรี
หืม
อืม
ที่ใหญ่ที่สุด
ไปลาพ่อบ่
อืม
บ่
ในภาคอีสานมัน
ถอยแล้วค่อยถอยแล้ว
มามี
แมนบ่ป้
อืม
มันเทียบเท่ากับพวกเขาใหญ่เลยนะ
า รอ
อืม
ไม่ไง
ป้ามันเฮ็ดได้เนาะ
นี่เดี๋ยวเอาปาดกิน เอาแม่มันมันหมักม่วงหมักม่วงอันนี้มัน
อ้าวงานกล้องห้วยไร่นี่แล้ว
มันต้องแช่น้ำเพราะว่ามันเป็นยาง
ไปดู เวทีเสียงอีสานว่าใหญ่แล้ว ไปดูอัน
กล้องเวลาใหญ่
ถ้า
แม่ เอ้ยเห็นวันที่
ปีก่อนเสียงอีสานมาเล่นด้วยเนี่ย
อืม เห็นปีนี้ก็มา
อ่าเมื่อ
มาเหรอ
ไม่ใช่เหรอมา
มา
อ๋อ
มาพรุ่งนี้นะ
เมื่อคืนไม่มันนี้แหละ
อืม
วันนี้พรุ่งนี้ออเลยดี
สองวัน
บอย
อ่า เมื่อคืนนี้ก็ไปดูอยู่เขาซ้อมอยู่
อืม
กล้องห้วยไร่ไปให้ทิปเขาสองหมื่นไปเด้อ
อืม
บาด
แจกนะเขาก็ปันแบ่งกันทางเครื่องอะแล้วก็ลูกอัน
อืม
ลูกชายของอัน อันไม่แม่สาวแล้วลูกสาวเนาะของอันนั้นนะเพื่อเอามาอืม
โอ้ยตอน
มิล่าแอดแอนถึงประกาศแม่หาย
เออป้าไปแล้วมันตื่นตาตื่นใจอีหลี
อืมเขามาหั่นกัน
ป้าเขานอน
เนาะแอนไปให้ดู
ไปแล้วหอนบ่อยากมาบ่ยาย
อืม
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 ไม่ใช่พ่อไม่อยากมาแล้วมันตื่นเต้น
มันซื่นเลย
มื่นเด้อ
เออ
มันตื่นเต้นแล้วก็ง่วงนอนด้วยนะเสือบอกง่วงนอนแล้ว
อืม
มันอยู่ใกล้ๆเรา
อืม
มานี่มองไปเห็นไฟแวบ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 
แล้วเรามาแล้วเรามองไปเห็นแสงไฟ
อืม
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 ใหญ่ยังไม่ใหญ่นานาเราก็ยังเห็นเลย
อืมมิวคำใหญ่ๆมิว
แต่ทีมันสูงเนาะมันก็สูงขึ้นสูงอีก
ไปไหมพรุ่งนี้จ้ะ
มันต้องเสียบัตรไม่ใช่เหรอ
ไปป่ะ
มิวคำใหญ่ๆเลย
เที่ยงคืน
มันต้องเสียบัตรไม่ใช่เหรอ
เราก็ไปแบบดึกๆไง
ไม่เสีย
เขาไม่เก็บบัตร
เที่ยงคืนไป
พรุ่งนี้ไปเที่ยงคืนยากเหรอ
แล้ว
ไอ้ช่วงเขาสิไหว้เด้อ
อืมเขาไหว้เข้าไป
บัตรพี่
เขาไหว้เออบัตรที่
อัดพี่
เขาไหว้เข้าไป
เขาบอกว่าเขากำลังมวนแต่เขาบอกเก็บบัตรแล้ว
อืม
อืม
ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองอ่ะเขาเก็บแล้ว
ไปดูไอ แอนอรดีกับบอศิริชัยกำลังออกมา
สอดแจ้งบ่หมอลำ
สอดแจ้งจ้างปางบุระแจ้งบุระยังมาบ่นี่เฮา
บัดนี้วันจันทร์นอนเว้นบ่
นอนเว้น
บ้าวันจันทร์เกียบปูนได้ยินว่า
เก็บปูนทราย
เกียบปูนอีกกันแหล้ว
พรุ่งนี้วันจันทร์
วันจันทร์
ป้อมไปกับป้าสองคนนอกนั้นอยู่เทปูนกับมืด
นาน
อืม
เขาสั่งงาน.
นาน วันจันทร์ย่าก็เป็นเวรย่าไม่ได้ไปอยู่แล้วเนาะ
ไปวันอาทิตย์แล้วกับพ่อดอกคอยว่าไปดอกวันจันทร์น่ะ
อืม
อืม
วันจันทร์ย่าเป็นเวรก็ไม่ได้ไป
เวรค่อยอยู่แล้ว
อืม
เออ
โอ้ย
อัน
อยากกินหมักหุ่งเนี่ยบ่
มีข่าวดีจะบอก
อ่ะขอเดียว
มีงาน
ถูกหวย
ปดา
อืม
เย
เย้้
ปาไทยบ้าน พี่เอน
เอ๊
จับสลาก
ฮะ
หนึ่งคนเท่านั้น
อ๋อ
ใครจะเป็นผู้โชคดี
เอามีดนะลูก อืม
จับตอน
คิดว่า
มาเร็ว
จับตอนไหนนะ
คิดว่าไม่ได้จับสลาก
จะได้แล้วแล้วลูก อืม จะปองยัง
กูไม่บอกอ่ะคนในนาสวมีเท่านี้เอาหมดเลยก็ยัง
บอกแล้ว ค่อยบอกอยู่
เขาบอกให้ค่อยเอากับย่าไปสองคนค่อยบอกไม่สอง
โอ้ท่าทางจะแซ่บนะเนี่ย
เอาหมด
อุ้ย อันนี้ดีเลยนี่นี่กินดี
ค่อยบอกอยู่เนาะย่าเนาะ
เออเขาบอกเอาแค่นั้น
เด้อนี่ นี่แกรน
อืมตามเจ้าภาพนะ
ตามเจ้าภาพมา
ห้วยของย่าแห่งสองคนหนึ่งตัว เจ้าสิว่าหยังของข่อย ของย่าแห่งสองคนหนึ่ง
ฮะ
ลองกัดทั้งลูก
ก็ล่อมา
อืม
จับก็จับ
วันนี้เราจะกินแต่ผลไม้
ไอ้นั่นให้หน่อย เขียนให้หน่อย เขียนชื่อ แล้วก็พันพัน
หมิวจัดการ
เดี๋ยวมันกิน
เหลืออีเมนะลูก จัดการให้แม่เลยหรือเอาไม้ก็ได้
ตา วันจันทร์พุ่นละวันจันทร์พุ่น
กินก่อน
บอก
งานวันจันทร์พุ่น
อ๋อ
บอกไว้บอกไว้งานวันจันทร์
อ๋อแล้วไปแล้วไป
งานบ่แม่นมื้อแลงงานวันจันทร์โอ้ยจักกะละกินจักกะมักส้มจักกะละมักหยัง
อันนี้เขาบอกว่าให้กิน
เอา
โอ้
ให้กินแบบนี้
เดินเดินไปในงานกล้องอะไรปุ๊ด
เอามาเด้อมาเด้อ
ดีนะมันไม่มีคน
อืม
ดีใจเย่เย่เย่
ยุ่มดากไปคือลูกเสือ ลูกเสือว่ายากไปก็สิบ่ฮ้อของหน้าเฮ็ดเฮ็ดตอดตีนไปนะตอดตีน
อืม
ตอดตีนเอาบ่ยะ
เขาก็ต้องเดินระยะห่าง
ยะ
อืม
จะกินอย่างนี้ไปนะ
ย่างตอดตีนตืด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 
อืม พรุ่งนี้เขาก็ไม่กินอะไร
เออ
ห้าม
เขาจะไม่กินอะไร
ห้ามที่อะไรที่มัน
ห้องน้ำก็อยู่ใกล้ไกลนะบอกให้
ห้องน้ำก็อยู่ไกลเขาเห็นรถเขาจอดแล้วรถเขาจอดทำไมน่ะ
อยากเอาหัว แดงอีก
นู่นไงเดินไปเอาหัวหัวหัวหอมหัว
รถห้องน้ำเขาบอกอ๋อเหรอ
อืม
แดง
จะหวานมากเลย
ป๊า ด
อันเลยบ่
หวานคักหวานแน่
ไหมมันก็มีอมเปรี้ยว มันมีอมเปรี้ยวอยู่ข้างล่างน่ะ
หวานยิ่งกว่ามะม่วงอีก
แมนบ่
อืม
เขาบ่กินจ้ะเขากินมะฮุง
โอ้ย เศร้าเศร้าเศร้า
เออเราเพิ่มไม่เรา
อืม